มุมหนึ่งค่ะทางด้านของเยนส์ สโตเทนเบิร์กเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ได้ระบุว่านาโต้ยังคงจับตาสถานการณ์ในรัสเซียอย่างใกล้ชิดแม้ว่ารัฐบาลมอสโกจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับพริโกซินโดยมีประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูกาเชนโกผู้นำของเบลารุสทำหน้าที่เป็นคนกลางก็ตามแต่ก็ถือเป็นเรื่องภายในของรัสเซียแต่มันเป็นการสะท้อนความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ในการที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินยึดครองคาบสมุทรไครเมียพร้อมกับการเปิดฉากปฏิบัติการทางการทหารต่อยูเครน ส่วนทางโฮเซฟบอเรลหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปหรือว่า EU ได้ระบุว่า วิกฤตยูเครนเผยเห็นรอยร้าวภายในโครงสร้างอำนาจของรัสเซียอย่างชัดเจนรวมไปถึงระบบการบริหารภายในทำเนียบเครมลินซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าวิตกกังวลเป็นอย่างยิ่ง